ทุกคนตอนนี้อยู่ในรายการนี่แม่เทีย ในมีนบุรีนี่เองใช่อยู่ในมีนบุรีอยู่ในเรามั่นใจหน่อยดิวิวในซาปารีเวอร์เลยแหละเออใช่อยู่ในซาปารีเวอร์คือมองไปทางขวาก็จะเห็นยูราฮะมองไปทางซ้ายก็จะเห็นสิงโตตื่นยังอ่ะยังเอ้ยจะบอกว่าที่เนี่ยเป็นลานกลางเต็นท์ใช่แล้วก็เขาก็จะมีร้านขายของพวกอุปกรณ์แคมปิ้งแคมปิ้งด้วยหนีแม่เที่ยววันนี้ก็มาช้อปปิ้งอย่างเดียวอ่ะใช่แล้วก็กลับบ้านแบบใช่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราไปเลยจะบอกทุกคนว่าแบบวันนี้เป็นคลิปสเปเชียลสเปเชียลเพราะวันนี้เรามามีเกสอีกแลาายๆคนอจจะไม่ แต่ทุกคนรู้จักเพลงเขาแน่นอนอ่ะคิมร้องนี่นะครับได้ไหมอจำแบบนี้ว้อเข้ามาเข้ามาเชิญค่ะมาเชิญ SP Salara นะคะใช่ป่ะถูกถูกชื่อปะ s a l a ชื่อ s a l า r a แล้วตอนนี้เย้ คนอ่ะจะไม่ค่อยเห็นหน้าน้องแต่เดี๋ยวนี้เห็นบ่อยแล้วเดี๋ยวนี้เห็นบ่อยแล้วเดี๋ยวนี้เขาเป็นดาวทิกต็อกด้วยเอองเนกีตาร์เล่นกีาวันนี้ใครอยากดูซาร่าเล่นกีตาร์ก็คอมเมนต์มาไปก่อนคอมเมนต์มาเต็มเลยเนี่ยว่าแบบซาร่าลองเพลินหน่อยเห็นคอมเมนต์ปะเจ๋งเต็มหมดเลยเนี่ยเราคุยกันที่อื่นไปเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งคุยกันได้แต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนว่าอุปกรณ์กลางเต็นท์เขามีอะไรขายบ้างแล้วก็เขาแนะนําอะไรบ้างอุ้ยเราลืมบอกทุกคนว่าเราส w a p แล้วนะ swap แล้วนะสวัสดีค่ะโอ้โห ไคะนเออมาจากช่อง zoom เชงสามชาตินะคะฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเออยอยองังยังว,วันนี้หนูมาแคมป์ที่นี่แบบปกติแล้วอ่ะของแคมป์นี่มันแพงใช่ไหมอืมมันมีตั้งแต่ราคานะครับมันก็เหมือนเหมือนทุกอย่างอะ,ะราคาตั้งแต่หลักสิบยันหลักพันยันหลักแสนมีทุกราคาให้ปานเซนให้ราคา ไม่รู้เรื่องไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยจริงๆก็เดี๋ยวทางที่แคมป์อ่ะเป็นคนจัดการให้กิจกรรมวันนี้ทำอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวป้าป๊าจะตกปลาจริงๆแล้วป้าป๊าไม่ได้เปิดให้ตกปลาป้าป๊าเลยงปลาไว้นะครับก็โดยธรรมชาติแต่ว่าลองเพื่อทําอาหารในเมนูอย่างเงี้ยได้นะครับเดี๋ยวป้าป้าจะให้เดิเล่นก่อนนะครับอุปกรณ์เต็นท์ที่ป้าป้ามีเนี่ยนะฮะก็จะเป็นของส่วนมากจะมาจากอเมริกานะครับอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับเป็นสินค้านําเข้าทั้งหมดคุณภาพจะดีขึง ไหญแล้วมันฟูออปชั่นอย่างเลยมันมีทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวนี้สมมติเราเลิกกลางแคมป์แล้วก็มาสามารถทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านได้เดี๋ยวปับฟ้าจะพาไปดูนะครับอันนี้เป็นเต็นท์นะครับเดี๋ยวป๊าป้าจะไปกางให้ดูมาจากอเมริกานะครับย<ด>ี่ห้อสปริงบาร์ส่วนด้านนี้นะเป็นชุดครัวของญี่ปุ่นสโนว์พ <Snow S 1> เป็นของสโนว์พีพนะครับก็ลองดูเอ๊ะมันกางได้จริงไหมอันนี้เราก็ลองเข้ามาดูนะครับอันนี้เป็นครัวมีกระทะมีเตาถอดประกอบได้ทุกชิ้นขยับได้หมดไปซ้ายไปขวาเป็นน็อต แปดพันห้ 8, า <5 S 2> แปดพันห้าเดี๋ยวป้าทำให้ดูแลกันนะฮะทำไมมันถึงแพงนะครับอันนี้ของเมกาชันย่อเคอร์มิสสมมุติเราลนเล็กใช่ไหมฮะเราไปเราก็ทอดเป็นชิ้นมันต้มประหยัดแล้วก็ปุกพังอ่ะใช่ต้องย่อส่วนทุกชิ้นนะฮะอ,อ๋อทอดออกได้หมดเลยต้องหมดทุกชินนะะ้นฮะน้ำหนักรับได้ร้อยโลสบายนะครับดูดีเหลือแค่นี้เองเหลือ,อแค่นี้อ่ะเดี๋ยวเราเห็น เรายอส่วน่น,นี่แหละโอ้เล็กมากไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าวันนี้เรา,า,าจะกางเต็นต์ตรงไหนกันแล้วไปดูสถานที่ด้วยข้างนอกว่าเป็นยังไงบ้างส่วนตรงนี้เดี๋ยวเอาให้ป้าเก็บคืนนีกว่า <laughs> ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันก่นอนค,ครับค่ะ ตาบ้างตอนนี้เรามานั่งพักเรามาคุยกันก่อนที่เราคุยค้างไว้เมื่อกี้เรารู้จักล่าได้ไงล่าเจอพี่ชิมได้ไงวะจำไม่ได้เออคือก็จำไม่ได้โอเคพี่จาได้เองสองคนนี้ยังเด็กมากเลยเขาจําได้ล่ามาขึ้นบ้านใหม่บ้านท้าที่จุบุ อันนั้นน,ะนานแลน้วอันนั้นรู้จักก่อนนั่นานานแล้วพี่เคยบูลี่ล่าเคยแบนล่าเนี่ยจัดแต่เมื่อก่อนอะพี่อยากจะคุยกับล่าเยอะล่าเป็นลูกของนเัเบนน้าอามัมนเัเบนน้าอัมเนี่ยสนิทกับพี่ท็อฟฟี่<อ>แล้วแม่ก็รู้จักกันนัเบนน้าอัมผ่านพี่ท็อฟฟี่<อ>แล้วหลังจากนั้นนะพ่อแม่ล่าสนิทกับแม่เราเราก็เลยเจอกันตั้งแต่ เด็กล่าแบบอกไอแคนซีแม่ก็บอกว่าเป็นหลานใช่คนก็เลยคิดว่าแบบว่าเฮ้ยรู้จักกันได้ยังไงแบบเวลาลงสตอรี่แท็กล่าไปคนก็จะชอบทักมากใครมึงรู้จักน้องหรอรู้จักน้องอโอ้ยกูเอนซน้องเงยทุกคนนะทีเห็นล่าตั้งแต่แบบช้มือแบบว่าย้อย่เป็นอย่างี้ตั้งแต่เรายังปั่นจักรยานเล่นกันอ่ะเออนี่บูลี่ล่าแบบเด็กเลย คือคิอคอคอมอะแบนแบนซาร่าว่าแบบทุกคนอย่าไปเล่นกับซาร <Yeah. S 1> ่าเลยแม่ต้องมาเป็นนางร้ายอะตอนนี้เสียใจไม่แต่โต,ตมาก็รักน้องแต่โตมาหนูว่าแบนพี่เขาเองเอไม่ไม่ไม่โตมาคือล่าแบนรูน้องไม่คุยกับกูเลยน้องจะคุยสนิทกับคิมมากกว่าอะไรเอาเป็นว่าจําความได้ก็รู้จักกันแล้วอะไรเงี้ยเป็นพี่น้องกันจนวันหนึ่งที่ล่าไปแข่งเดอะไวท์สิบรอบที่รอบสองรอบเลยอันนี้ก็บอกว่าล่าเก่ง การประกวดไม่ใช่ทุกอย่างม,นมนนันมันตอนนั้นยังเด็กอยู่ด้วยนะตอนนั้นคือยังไม่เข้าใจว่าแบบที่พี่หยกที่พี่พีพ,พูดว่าแบบเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องเสียใจมันไม่ใช่ทุกอย่างของเราเลยเออยังไม่เข้าใจไม่เสียใจแต่ว่าตอนนี้เข้าใจแล้วตอนนี้ไล่อยู่กับค่ายอะไรคะตอนนี้เราเป็นเสียจเป็นอยู่ที่ค่ายมาไล่อยู่ค่ายมาเคียมอยู่ค่ายไหนไป้าไอเพลงนักขับได้ไหมเนี่ยล่แต่งนานมากกว่าจะปล่อยจำได้ว่า ล, ici, ล่าเคยเขียนในสมุดสมุดเล่มหนึ่งคิมชนสมุดที่ชาร่าเขียนเนื้อลงน้ําลงพื้นที่มีน้ําเว้ยเออมันไม่เป็นไรเราเขานังร้ายไงล่าเคยเขียนเพลงอะไรนะเพลงแมวอะไรนะอ๋อมาโนมาโนอะไรอย่างนงี้ยเออเราฟังเพลงนี้กันมาแบบนานมากหลายรอบมากนักขับได้ไหมนี่แบบ นานมากเลยบางทีมันก็ขายไปแล้วนะครับได้ไหมอ่ะกูฟังก่อนใครอีกฟังก่อนชาวบ้านอันนี้อันนี้คือคือต้องการจะขิงขิงว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราแบบรู้จักกับคนดังไงทุกวันนี้ต้องเกาะน้องดังแล้วเราต้องเกาะล่าแล้วนะไอ้ถ้าใครหมักไฟก็อ่ะอนุญาตให้ตบเลยงตบพี่หยกตบพี่หยกโอ้โหเอ้เราจะทำอาหารหรือว่าตกปลากันเอ้ยเราต้องตกปลาก่อนใช่ไหมตกปลาก่อนแล้วเดี๋ยวตกปลามาทำอาหารเราจะตกปลาอะไรกันปีนี้เช่นฉลาม อยากกินหูฉลามอ่ะอะไรหวานจริงต้มข้าวก็ใช้ชีวิตไปถึงหมูป่าแล้วเมื่ากเพื่อกินหนอนหนอนอะไรที่เขาชอบหนอนร่วงมะพร้าวอร่อยมากยังมีงานกิจกรรมวันนี้เราจะมีตกปลาย่างหมูทำแบบข้าวกินแต่เราจะเล่นกีตงกีตาร์ร้องเพลงนิดหน่อยนิดหน่อยหนให้เราไปไหนไหมไปไหนไปตกปลาโอเคหรือว่าจะไปกินหนอนด้วยวังดีล่ะไปกินหนอนด้วไกัน่าเคยตกปลาปะเคยจริงเหรอตอนอยู่พิโลก เวลากลับไปพี่โร่คุณตาจะพาไปตกปลาแต่ว่าตกแบบนี้ไม่เป็นของที่พี่โร่เป็นไม้ไผ่มายมานั่งคุยกันตอนนี้ล่ามีเพลงของตัวเองกี่เพลงแลวเอ่อถ้าเอานับตั้งแต่เอ่อตั้งแต่อยู่ค่ายปะตั้งแต่มีชีวิตมาตั้งแต่มีชีวิตมาที่ปล่อยออกมาใน YouTube ก็จะมีนะคะได้ไหมนานาได้ไหม ฝนตกใจแล้วก็แล้วคำตอบอ่ะเอ้ยเอ้วคำตอบอีกไหมวะแล้วก็เรื่องราวที่เราเขียนเรื่องราวที่เราเขียนอันนี้ฟีดกับเพื่อนใช่นี้ฟีดกับเพื่อนคือเพื่อนเป็นคนแต่งแล้วก็เป็นไปเป็นโคปรดิวแล้วก็ไปเป็นคอ้องให้เพื่อนอะไรเงี้ยทำไมถึงตั้งชื่อเพลงว่านะนะได้ไหมกับนะครับได้ไหมก็อ่าช่วงที่บอกว่าแต่งนะครับได้ไหมตอนนั้นแม่พยายามเลยบอกว่าให้ให้ลาเปลี่ยนเป็นนะคะได้ไหมอะไรประมาณนั้นทั้งแม่พี่แล้วก็มีอ่ะอยากให้เป็นน้านะนะคะได้ไหม แต่ว่าคือต้องอธิบายก่อนว่าถ้าเป็นนักขาได้ไหมอ่ะถ้าเป็นนักขับใช่ป่ะลองคิดดูผู้ผู้หญิงก็สามารถพูดได้ผู้ชายก็สามารถพูดได้แต่ผู้ชายก็พูดค้าก็น่ารักอยู่นะไม่ใช่คาแรคกเตอร์ลายคนคนชอบหลัล่าเป็นทอมหรือเปล่าคะล่าไม่ได้เป็นทอมเลยแต่ว่าไม่ล่าเป็นไบเซกชวลก็เป็นผู้หญิงนี่แหละก้เป็นผู้หญิงแต่ล่าแค่ไม่ได้จํากัดว่าตัวเองเป็นเพศอะไรแค่เพศสภาพเป็นผู้หญิงแต่ว่าเราชอบ คนที่เราชอบไม่ได้ชอบที่เพศถูกป่ะใช่ค,คือกันคนเราตอนเนี้ยไม่ต้องถามแล้วว่าแบบเุ้ยคุณเพศอะไรคุณเพศอะไรอย่างเงี้ย,ยเพราะว่าคนชอบถามไงว่าแบบชาะเป็นทอมหรือเปล่าเป็นทอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทำไมน้องไม่ตัดผมสั้นหรออะไรเง,รงี้ยก็จะบอกว่าคาแรคเตอร์เขาเป็นแบบนี้อืตัดไม่ตัดเรื่องของเขาใช่ในอนาคตอ่ะเราไม่มีทางรู้เว้ยเราอาจจะอยากตัดหรือไม่ไม่ตัดก็ก็ยังไงคือแต่ตอนนี้เราพอใจในแบบนี้เว้ยตอนนี้ไม่ได้อยากตัดผมไม่ได้อยากอยากใส่กระโปรงก็ได้พวกนี้คือมันแล้วแต่ล่าเลยเว้ยแบบไม่ได้จํากัดว่าแบบ ผู้หญิงจะต้องแต่งตัวแบบนี้ผู้หญิงอาจจะใส่กางเกงยีนดูเท่ได้อะไรเงี้ยซึ่งเนี่ยน่าจะเป็นของไอ่จริงพี่ก็แต่งตัวงี้ก็ไม่เห็นแปลกเลยแต่ถ้าถามว่าปมีไล่จะแต่งงี้ก็ถามเป็นเพศอะไรก็คือเป็นเพศหญิงหิมองผู้ชายยังมองว่าผู้ชายหล่อไหมมองนะแบบว่ามองผู้ชายกับผู้หญิงอะมองมองตลออเหมือนกันหมดเลยใช่ผู้ชายเราหล่อก็ชอบเวลาเห็นผู้ชายเดินมาหล่อๆก็แบบหุยหล่ออะมองผู้หญิงก็ก็สวยก็มองก็เฉยๆนะ แล้วสเปคซาร่าซาร่าชอบคนแบบไหนคะชอบคนจากอืมจากรอยยิ้มพี่ยิ้มสวยนะชอบพี่ปะก็เฉยเฉยนะไม่ทำไมร่าไม่ชอบพี่บ้างอ่ะก็ชอบแต่พี่เป็นพี่สาวดีกว่าแบบชอบเป็นแบบพี่สาวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมีพี่สาวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันตอบเซฟ่ะคิมมันตอบเซฟเพราะอะไรวะมันไม่ได้ลดมาเองพ่อพวกพี่อะไรอย่างเงี้ยแบบมีมุมมองความรักแบบไหนบ้างแบบสำหรับพี่อะไรเงี้ยพี่มองคนที่ นิสัยนิสัยก่อนเหรออ่าชอบคนที่นิสัยก่อนเลยเวย้ยพี่อ่ะจะไม่ได้มองคนที่หน้าตาเลยแต่ว่าพี่เป็นคนที่ถ้าจะคุยกัยบใครจะคบใครต้องเป็นคนที่เรารู้จักอยู่แล้วอะ่ะแบบอ,อยู่เป็นเพื่อนของเพื่อนหรือว่าแบบคนในวงเดียวกันอะ่ะถึงจะคุยกันได้เพราะว่าพี่อยากรู้นิสัยเขาก่อนแต่พี่ยังไม่ได้เป็นคนมองคนที่หน้าตาแล้วถ้าในทางกลับกันอ่ะถ้าสมมติว่าเขาอยากที่จะรู้จักมากๆแล้วแบบพร้อมที่จะเราพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้เขารู้จักป่ะ <H un> ถ้าอยากรู้จักมากๆก็ต้องมาสนิทกับเพื่อนหรอเอออยู่มาอยู่ในวงคอจรเดียวกับเราได้ไหมล่ะถ้าทําได้ก็ได้คล้ายๆกันนะมันก็เหมือนแบบว่าอยากได้คนที่แบบว่าเรารู้ความคิดรู้นิสัยไปเลยอย่างเช่นเพื่อนเพื่อนอะไรเงี้ยใช่คนที่แบบเพื่อนของเพื่อนคนที่เราแบบพอรู้จักเรื่องราวของเขามาบ้างอะไรเงี้ยรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงจะได้ไม่ต้องเริ่มเรียนรู้ใหม่ใช่ทั้งหมดอะไรเงี้ยของคิมไม่ได้มีอะไรแบบยากชอบก็คือชอบเจอใครแล้วชอบก็คือชอบแต่ก็มามามาไม่รู้ ัก็ไม่คุยแต่ถ้าเรื่องเพศเนี่ยคิมก็โดนเยอะจริงๆมันไม่เป็นไรเว้ยพี่คิมบอกว่าอะไรวะไม่อยากคุยกับอะไรนะเดนุ่เสาร์ไม่อยากคุยกับเดนุ่เสาทำไม่ะล้าหลังอะไรเนี่ยให้คิมไปเอาเบ็ดใหม่กันแหละแต่เราไม่ได้มีฟิลนี้กันนานแล้วเนาะบอกว่าเราไม่ได้เที่ยวด้วยกันแบบเที่ยวจริงๆอ่ะนานมากหลายปีอ่ะคุยโทรศัพท์ยังไม่ค่อยได้คุยเลยจริงแต่ว่าจริงๆว่าไม่ค่อยว่างนะ ไม่ใช่พวกพี่ไม่จริงว่างว่างตลอดแหละกินน้ำบ้างดิเนี่ยอย่างวันนี้ก็มาแบบโดยไม่ได้นัดหมายอะไรกันมากไอตอนที่ล่อยู่เชียงใหม่อะเราเจอล่าบ่อยกว่านี้อีกเพราะว่าเราก็จะบินไปเชียงใหม่บ่อยๆทุกปีใหม่เลยด้วยซ้ำเออทุกปีใหม่ทุกอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นทุกคนแบบดูไม่ได้โตขนาดเนี้ยเออคือฟิวอะตอนนี้ทุกคนคิมก็ทำงานแล้วอยู่ทำงานแล้วล่าก็ทำงานแล้วอะไรเงี้ยจากเมื่อก่อนที่เจอกันก็เล่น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 อย่างเดียวนี่เจอกันแบบวันนั้นที่ล่าไปนั่งคุยที่บ้านอะเราคุยกันเรื่องจริงจังมากจำได้ป เราคุยกันเรื่องแบบโคตรดาร์กอะซีเรียสมากมันไม่เหมือนตอนเด็กแล้วอะใช่ชีวิตแม่งเปลี่ยนเปลี่ยนไปมากเลยไม่หนีแม่เที่ยวคลิปนี้มันแบบมีสาระไม่โบบาเลยวันนี้วันนี้เราอยู่สถานที่ไหนไอวันนี้เไม่รู้อะหมุนดิหมุนหมุนดิโอนก็มาดูก็มาดูนี่ไงคิมคีมจับแล้วจับชัวร์ต้อเข้ามาหนึ่งสองสามจับแล้วยกขึ้นไปน้องลาเร็วลองดูนะจ๊ะ ี่มันเหมือนงูอ่ะมันเป็นเมือกอ่ะเอาเลยเอาเลยไม่เอาแล้วเดี๋ยว้วมเดี๋ยวเอาน้องมาทำกับข้าวเดี๋ยวต้องฝากฝากพี่เขาช่วยค่ะต้องผัดความกลัวแล้วตอนนี้นะคะเราได้ปลาไหลแล้วเดี๋ยวเราทำพี่เขาทำให้ดีกว่าแล้วเดี๋ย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 วเราเราย่างหมูย่างหมูกันดีกว่าเดี๋ยวกรอบไฟย่างหมูกันดีกว่ามาเราเริ่มทำกับข้าวเลยหมอคีร่าสัตว์ร่างมือก่อยไหมใจจะวาย ปิ้งหมูกันนะคะทุกคนแม่วก็จะไปเตรียมอาหารมาแล้วตอนนี้เรากำลังจะปิ้งหมูกินละถึงเวลาอาหารค่ำอ่ะทีนี้คิมให้ลากพี่ลองเป่าไฟเดือดดิเออนี่ไงมีคนมาจุดไฟให้อ๋ออุ้ยนี่นี่เย้งสิคนหนึ่งเราปะเนี่ยเจ้าของอะไรหรล่ะต้องมาทำเลย เริ่มเย็นแล้วนะวันนี้น่าจะเป็นวันที่อากาศเย็นพอดีมั้งคือระหว่างที่เรารอรอแดดเนี่ยให้มันแบบผ่อนลงเนี่ยระหว่างนั้นคิมก็ได้ลองกินหมูไปแล้วสองสามคำคิมไม่ได้ลองไม่ไลองแล้วไม่สองสามคำคิมหิวค่ะคือคิมกะอิ่มเลยคิมนั่งเอนจอยอยู่ตรงนี้คนเดียวคด้วความที่เราอะรีบออกจากบ้านแล้วเราก็ไม่ได้กินข้าวกันมาก่อนตั้งแต่เช้าเลยเราก็เลยหิวกันนิดนใช่มีใครเคยสังเกตป้ะงว่าทำไมเวลามาแคมป์ต้องกินหมูอะเป็นเมนูที่ง่ายไงแล้วก็อิ่มปกติที่ชชอออออบบนนนนเต็ทวยใ อ่ะชอบเอาดอมันรู้สึกแบบฟิลแบบเอาดอเนี่ยโอเคสวนกางมันได้เปลี่ยนบรรยากาศไงล่ะปกติคนเราเราก็นอนบนเตียงอยู่แล้วใช่ป่ะอ่ะแล้วล่ะล่ะได้หมดเลยอินดอหรือเอาดออินดอร์ดิเพราะอะไรเพราะว่ามันมัน ทำไมวะทุกคนวางตะเกียบเล่นเคยหรือไม่เคยใครไม่เข้าพวกคนนั้นไม่ได้กินตอนหนึ่งรอบอ๋อโอเคเคยไม่เคยก็คือหลยวพูดเคยหรือไม่เคยทําอะไรแล้วใครที่เคยเหมือนไผ่หลิวคนนั้นก็รอดได้กินหมูแต่ถ้าไม่เคยก็อดกินสมมติว่าสมมติสมมติอันหลิวพูดนี้เขาเคยเข้าน้ำอ่ะพี่เคยเข้าน้ำเหมือนกันเราเคยทุกคนเคยเข้าน้ำทุกคนได้กินหมูเดี๋ยวเริ่มจากต้นข้าวดีกว่าหนูเคยอาเคยดูซีรีส์ไวยอะดิพี่ไม่เคยพี่ไม่เคยหนูเคยลา กได้กินขาวเล้งเกมือไก่แดงองเคยแบบว่าจนหวางยันที่น้องบอกเลยเอออ่าได้กินก็ย่าดูเรื่องอะไรอ่ะเออวายไอวัวเนี่ยเอ้ยเอ้ยเลิศเลิศเราดงดูจริงคิมเคยฉี่แล้วเอามือไปแปะ แกล้งฉี่เหรอตัวเองเอีกินเหอะกินเอาเร็วไม่เคยถ้าเคยแบบว่าเคยโดนแบนเคยเหมือนกันคิดว่าเคยคิดเคยตอนไหนโดยพ o i n แบนหรือไม่เคยเอาอดกินเนี่ยกินของเขานะวางดิวางก็ต้องหยุดกินเลยเออแต่แบนละมึงเก็เล่นพี่เคยเคยมีคนคุยเป็นผู้หญิงเคยดิคิดว่าเคยตอนนี้ก็อยู่นะอหรืออดแดกเขาเคยไปดูคอนเสิร์ตเอ็กโซโอ้โหแม่ไม่เคยเลย ไม่เคยพี่อ๋อเคยเคยใช่ปหมคิมไม่เคยคุณไม่เคยเออไม่เคยโอ้โคยเคยยืนฉี่คิมก็เคยยืนฉี่ตอนอาบน้ำเหมือนกันพี่ก็เคยยืนฉี่ก็เคยยืนฉี่แต่พี้เกียจอ่ะไม่เคยทุกคนเลยอ่ะพี่ซาร่าไม่เคยนี่เคยตอนเด็กๆมันก็แบบแม่จับได้นะแม่ว่าทำไมทำไมถึงฉี่ยืนฉี่หรือเปล่าคิมเคย ใส่กางเกงในซ้ำโอ้หนูก็เคยพี่ก็เคยเขาได้กินเขาไปจังบก้นฉันหันเลยบ้านที่เราก็ลืมมาคลิปนี้ออกไปไม่มีใครคบเราแล้วนะไม่เลยพี่เคยมีคู่หูคิมเคยมีเคยก็ข้าเคยมีปะเคยมีแต่มีคนคนนึงไม่เคยมีว่ะเจ็บปะปวดใจัน่ายากว่ะเขียนอะไรลงบนกระจกบนหน้าแบบว่าเราส่องกระจกแล้วก็เขียนอะไรเข้าไปเงี้ยพูดถึงอะไรวะเขียนกระจกเคยไหมเคยดิเขียนหมดอะเคยดิคิมไม่ แปรงฟันก่อนนอนไม่ไม่เป็นเหมือนกันแปรงตอนเช้าทีเดียวไม่หรอไม่บ่อยนะแต่ว่าแบบวันไหนแบบีเยกูไม่แปรงอ่ะรู้สึกว่าฟันสะอาดก็ไม่เอาละเธอเลยเขาอิ่มเหรอเดี๋ยวขอกินก่อนนะคะไปดูเต็นท์เ้าจะไปถ่ายเต็นท์นะ เสร็จหมดแล้วเดี๋ยวจะนอนแล้วสรุปแล้ววันนี้รู้สึกไงบ้างที่แบบมากับพวกพี่เอาความจริงหรือโกหกเอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริงก็สนุกดีแบบว่าเราไม่ได้แบบมาพักผ่อนอย่างนี้นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบทํางานได้พักไหมได้พักไหมวันนี้อหรอก็ไม่นะเอาความจริงก็ไม่ได้พักย่างหมูอีกเหรอไม่แฮปปี้นะมุดโดยรวมคือแฮปปี้เลยได้มาเจอพี่ๆแบบได้มาพูดคุยไล้เปลี่ยนความคิดกันไม่ได้เจอกันนานงเงี้ยใช่ไหมมีซาวนเซอร์ดีๆ วันนี้ที่เราถ่ายกันอะถ่ายสตอรี่ไปเป็นไงคนถามเติมว่าที่ไหนที่นี่คือที่แคมป์ซาฟารีนะอยู่ตรงซาฟารีเวิลเลยใช่ก็คือเป็นลานกลางเต็นท์ที่อยู่ในเมืองที่แปลกกว่านนคืออากาศดีตอนกลางวันร้อนจริงร้อนอยู่แล้วแหละยังไงมันก็ต้องร้อนแต่ตอนเย็นตั้งแต่แบบพระอาทิตย์ตกปุ๊บเย็นเลยวันนี้เราก็อยู่กับซาร่าให้ซาร่าแบบเล่นเพลงตัวเองสักแค่นิดเดียว นิดเดียวอานนี้เดียวพอขอร้องไ,ได้ไหมได้เอาเพลงที่ร้องได้เพลงอะไรงั้นเรอออสักหกไหมเอานะครับได้ไหมเอานะครับได้ไหมแมสสุดเลยโอเคนะครับได้ไหมอะทำแบบนี้การไม่ค่อยจะดีทุกทีที่คุณนนึนมาองตาร้องไปอย่าทำให้ฉันใจช้าหยุดแล จนมั้พอละพอละเดี๋ยวติดเดี๋ยเขาเสร็จเป็นแบบนี้ต่อไป,ปบบฉันต้องทนไม่ไหวนเน่นี่ยอดถ้า <Hey. S 2> อยากฟังเต็มเอ่ะถ้าอยากฟังเต็มๆนะคะก็มี2แพลตฟอร์มเนาะคือถ้าจะเป็นออคูสติกเวอร์ชันนั่นก็คือค่ายมาก็คือเป็นเวอร์ชันแรกที่ออกมาแล้วแหละในช่องลอะเขียนว่า S A R A H แล้วก็ได้เลยโอเคแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากฟังแบบ เวอร์ชันใหม่ก็คือภายใต้ค่ายมาก็คือเป็นแบบว่าดนตรีมันก็จะสนุกขึ้น <Okay. S 1> แต่ล่าเป็นคนทําเหมือนเดิมก็เซิร์ชค่ายมาไปได้เลย M A R R แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มเลยเพลงใหม่จออะออกเมื่อไหร่ถ้าเกิดไม่มีอะไรพลาดก็ประมาณเดือนหน้าน่าจะออกเดือนหน้าก็คือเดือนกุมภาแล้วขอเพลงใหม่นิดนึงนิดนึงนิดเดียวดได้เลยเลยรู้โปรดคำฉันคือเธอรู้หรือเปลา่ากี่ปีกันไหมหมดอะไรประมาณนี้โอ้ยพอม วิวโปรดของฉันคือเธอรู้หือปล่าทุกคนมีวิวโปรดบ้างไหมมีค่ะเออวิวโปดของพหลิวคืออะไรวิวโปรดวิวโปรดวิวที่ชอบคือวิวอะไรวิวผู้ชายอุ้ยนั่นก็เป็นอีกหนึ่งวิวที่ดีนะวิวโปรดของฉันคือเธอไงอเธอเหมือนจะ คล้ายๆกับชื่อเพลงไงก็ไม่รู้เนี่ยชื่อเพลงว่าอะไรคะซาร่าไม่รู้เหมือนให้ทุกคนไปเดากันนะโอเคค่ะรอติดตามดูแล้วก็ไปตามในาอจีน้องด้วยเราตอบคำถามแล้วนะว่าเรารู้จักกับซาร่าได้ไงเพราะว่าเมื่อกี้ถามเตมายจีเลยถ้าย้อนเวลากลับไปได้คืออยากรู้จักกันเปล่ามันเลือกไม่ได้แล้วหรือเปล่าไอ้จุดนั้นอะเราเลือกกันไม่ได้ว่า <c oughs> เราเฮ้ยเราอยากรู้จักกันเปล่ามันสถานการณ์มันบังคับว่าเราต้องรู้จักกันางแล้วเราตอบทุกคนหน่อยว่ารู้จักกันได้ยังไงก็เราตอบไปแล้วไงตอนแรกเอาตอบหรอเราพู้พจัก กแม่ซาร่าดยผ่านพี่ทอฟฟี่ก็คือรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยมันคือมังค้บให้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องรู้จักกันมาจนถึงทุกวันนี้สําหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็อาจจะมีโเว v e r ลากซาร่าบังคับขู่เข็นมาเว v e r ก็ตามไปดูในช่อง my name is ยกนะคะคนในนี้อาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักน้องก็ก็ฝากไปติดตามน้องด้วยสำหรับใครที่เป็นแฟนขับซาร่านะคะก็ติดตามพวกเราด้วยนะคะเพราะว่าถึงขั้นที่ต้องเกาะน้องดังแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บายๆแล้วก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะ แคมป์ซารฟารีอยู่ที่ s a f a r ารี r ว d อยู่ s a f a r ารี r ว d หน้าปักซอยมีร้านกาแฟแล้วก็เข้าซอยมามีเจอป้อมยามเปิดป้อมยามมาปุ๊บตรงมาขวามือจะมีป้ายแคมป์ซาฟารีเลี้ยวขวามาขึ้นสะพานปุ๊บอยู่ขวามือคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะทุกคนที่ติดตามหนีแม่เ<ม>ที่ยวนะคะใครอยากให้หนีแม่เที่ยวไปที่ไหนกันอีกก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะคะหรือใครอยากให้ซาร่ามาอีกอก็คอมเมนต์ไว้ตอนแรกจรงิงๆรว่างคือวันนี้ต้องซักผ้าอยู่แล้ <laughs> ชุมเรีนวันว่างไงแต่ว่าเมื่อวานพี่หยกโทรมาแล้วก็คิมโทรแล้วก็ลาพรุ่งนี้เหมือนแบบเสร็จสอบแล้วคือต้องไปนะก็เลยอ่ะโอเคพี่ไปจริงกระทันหันฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ช่องสมเชียงสามชาติแล้วก็ฝากไปติดตามไอจีต้นข้าวด้วยค่ะฝากติดตามไอจีคิมนะคะฝากติดตามไอจีซาร่าฝากติดตามไอจีหยกแล้วก็ติกตอกหยกแล้วก็ช่องยูทูบหยกด้วยนะไปลวฝากติดตามไอหลิวค่ะทุกคนฟอยโลไอจีพหลิวด้วยค่ะ 山。